สวัสดีครับ เล่นมาหลาย EP นี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ปูนี่เก็บแบบรัวรัว 130 คนนะครับ ก็ฝากการกดติดตามด้วยนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เกมผีเกม อะไรก็ แนะนำมาครับ คอมเมนต์มาครับ ช่วงนี้ผมก็หาเกมเล่นอยู่นะ เดี๋ยวนี้ผมก็เริ่มลงคลิป เดิมๆนะครับ เกมก็เริ่มเกมเดิมๆแล้ว ไม่รู้จะเล่นเกมอะไร วันนี้ผมจะลง2คลิปเลย ผมจะลงเกม ปลูกผักแล้วก็เกมฟีดตกปลานะครับ ก็รอติดตามได้ครับ ซื้อต่อครับ ซื้อหมดอะ ซื้อทุกครั้งเนี่ย มันมีเท่าไหร่ผมก็ซื้อหมดอะ ซื้อหมดสต็อกไป เม็ดบลูเบอร์รี่ กุหลาบส้มนะฮะซื้อหมด ซื้ออย่างไวเลย เมล็ดมะเขือเทศซื้อไป เมล็ดข้าวโพดซื้อไม่ได้แล้ว เฮ้ย อันนี้เป็นเมล็ดใหม่เนี่ย ไม่รู้เม็ดอะไร ดัฟโฟอะไรไม่รู้ เมล็ดไม้ไผ่ อย่างมั่วเลยกู <laughs> เล่นไม่เป็น ใครมาดูช่องผมเนี่ย อย่าคิดเยอะนะครับ อย่าหาความรู้นะครับ เพราะผมเล่นไม่เป็นนะ ผมไม่ศึกษานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเกม Blox Fruits หรือว่า เกมอะไรแบบที่ต้องศึกษา ผมไม่ศึกษา ผมเล่นอย่างเดียว แล้วผมก็พากมั่วๆด้วย พูดไหนนะ ขนาดผมพูดมันพูดไม่ถูกเลยเนี่ย <laughs> รู้ไหมช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืน 51นะครับ เหี้ยแล้วกูต้องมานั่งพากไงแต่กูยิ่งพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าพากตอนเช้ามันไม่เป็นไรหรอก ตอนเช้ามันคือมันตื่นแล้วไง แต่นี่มันคือมันแบบตอนเที่ยงคืน 51นะครับ มันแบบ เขาเรียกอะไรวะ มันตื้อๆแล้วครับ แต่ผมก็ชอบทำคลิปตอนกลางคืนนะมันสงบดี จริงๆตอนเช้ามันก็สงบแหละแต่ผมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะ ผมเอาเวลาไปไลฟ์ใน TikTok ก็เลยไม่มีเวลามาทำแอปแดงนะฮะ ก็เลยต้องมาทำตอนกลางคืนไง โอเค ปลูกไปครับ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว <laughs> พูดจะรั่วกับตัวเองว่ะ <laughs> เป็นการพลาดที่รั่วมากฮะ มีใครรั่วผมอีกไหม <laughs> หรือว่าผมง่วงนอนมันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะง่วงแหละ มันเลยพูดแบบนี้ พูดแปลกๆ น่าจะง่วงมากกว่า รีบพากรีบเสร็จเนาะ <laughs> เราพูดกันตรงๆนะครับ ไม่อ้อมค้อม บางทีก็รู้เรื่อง บางทีก็พูดรู้เรื่อง บางทีก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วแต่วันนะครับ จริงๆผมควรจะพูดช้าๆนะ ผมเลือกที่จะพูดไวๆนะครับ ยิ่งพูดไวแม่งยิ่งพูดไม่รู้เรื่องเลย พูดช้าก็ยังโอเค ยังพอรู้เรื่องหน่อย เก็บไปครับ เก็บผักไป ผักผลไม้ อาหารมากมาย ที่มีการอะไรของกู <laughs> มันมั่วเลย เพลงอะไรก็ไม่รู้นะ ผมมั่วเอา แต่งเอา ขายหมดอะ ได้ 30,000 นะครับ โอเค นะครับ ก็ไว้เจอกันในครั้งหน้าครับ บ๊ายบาย